สวัสดีครับผมเด็กชายปกรณ์ทวิชากรมาจากห้องป .6/4 วันนี้ผมจะมาทำการทดลองไข่จมไข่ลอยครับ อุปกรณ์มี ไข่ไก่สองฟองครับ เกลือครับ แก้วน้ำครับ จะมีแก้วใดแก้วหนึ่งครับที่จะใส่ เกลือไปเป็นน้ำเกลือครับ ผมจะใส่เกลือในแก้วนี้นะครับประมาณ2ช้อน โต๊ะครับ ก็คนให้ แล้วก็คนให้ละลายครับ เดี๋ยวผมจะนำไข่ไก่2ฟองนี้ใส่ในแต่ละแก้วครับ อันนึงจะใส่ในน้ำเปล่า อันนึงจะใส่ในน้ำเกลือครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าอันไหนจะจมอันไหนจะลอยครับ ไข่ไก่ในน้ำเปล่านะครับ จะ ไม่ลอยครับ ส่วนไข่ไก่น้ำเกลือนะคะจะลอยครับ เพราะว่าน้ำเกลือมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่าครับ จึงพยุงไข่ให้สามารถลอยน้ำได้ครับ ถ้าเปรียบเทียบในชีวิตจริงนะครับ ก็เหมือนว่ายน้ำในน้ำทะเลกับว่ายน้ำน้ำคลองครับว่ายน้ำในน้ำทะเลจะลอยตัวได้ดีกว่าในน้ำคลองครับ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ